มีประเด็นเมื่อวานนี้สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เผยแพร่หนังสือเรียนเชิญศาสตราจารย์พิเศษดร.จิรนิติ หะวานนท์ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นหนึ่งในเก้าที่ลงมติ ยุบพรรคก้าวไกล ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคสิบปี ท่านยังเป็นอาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์ โดยหนังสือเชิญได้ระบุว่าเรียนเชิญศาสตราจารย์พิเศษดร.จิรนิติ หะวานนท์ เข้ามาอธิบายแนวทางการจัดเรียนการการเรียนการสอน ในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตคณะนิติศาสตร์ของจุฬา ความว่า
ตามที่ท่านในฐานะหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกลพร้อมทั้งตัดสิทธิ์ทางการเมืองของคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีข้อกังวลต่อคำวินิจฉัยของท่านในสองประเด็น
ประเด็นที่หนึ่งก็คือการละเลยความสำคัญของกระบวนการวิพิจารณาวิธีพิจารณาความ และประการที่สองก็คือ
การใช้อำนาจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตัดสินโทษยุบพรรคการเมือง
จึงขอเรียนเชิญท่านในฐานะหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อาจารย์พิเศษสังกัดคณะนิติศาสตร์เข้าชี้แจงข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าว
และ
ชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตคณะนิติศาสตร์ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเวลาบ่ายโมง
ข้อความสำคัญนี่สุดท้ายนี่ร้ายมาก สภานิสิตจุฬาเขาเขียนว่าเนื่องจากสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความกังวลอย่างยิ่งต่อความถูกต้องเชิงวิชาการ ของการจัดการเรียนการสอนของท่าน ภายใต้หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต อันเป็นเหตุมาจากการใช้อำนาจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ส่อขัดต่อหลักการนิติรัฐและนิติธรรม ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อมาตรฐานการศึกษาของนิสิตจุฬา ได้ในปัจจุบันและอนาคตโอ้ เป็นความเคลื่อนไหวที่เข้มข้นและก็ดูเดือด อ้าวท่านผู้ชมเดี๋ยวตามกันดู รอดูว่าท่านตุลาการท่านจะเดินทางไปหรือไม่ประการ